ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับเราเนาะพี่เป้ง
ยุโรปอะยุโรปเป็นไงบ้าง
อ่า อ่ายุโรปยุโรปก็ต้องบอกว่าเราทำได้ดีกว่าเนาะเพราะว่ายุโรปเนี่ยช่วงเดือนที่ผ่านมารู้สึกจะบวก หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆขณะที่หุ้นโลกบวกประมาณสี่ครับผม
ซึ่งเราก็มีความคาดหมายว่ามันจะเป็นแบบนั้นในช่วงที่เฟดลดดอก
ใช่ครับ
ถูกไหมแต่ในระหว่างนี้ก็
ก็ต้องบอกว่าถ้าในช่วงที่เฟดเริ่มลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยเรายังไม่ outperform เนี่ยต้องถือว่าเรามองผิดละ
อืม
เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ยังมีความกังวลอยู่เนาะพี่เป้งที่ว่ามกราเราเห็นเงินเฟ้อ สามจุดหนึ่ง กุมภาเราเห็น สามจุดสอง
อืม
มีนาเห็น สามจุดห้า มันมันแบบเป็นทิศทางที่แบบขึ้น
เหมือนขึ้นขึ้นต่อกันสองเดือนงี้
<laughs> ใช่ครับแต่ว่าพอมาเดือนล่าสุดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Monthly Podcast นะครับประจำเดือนพฤษภาคมเนาะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงภาพรวมสิ่งที่เกิดขึ้นช่วงที่ผ่านมาหนึ่งเดือนตลาดการลงทุนเป็นยังไงสภาวะที่เราติดตามเช่นเงินเฟ้อตลาดแรงงานหรือว่าปัจจัยต่างๆที่จะมีผลกับพอร์ตการลงทุนลูกค้าเนี่ย
สิ่งที่เกิดขึ้นเนอะ ใช่ไหมอ่าแล้วก็ อืมรวมถึงว่าครับรวมถึง strategy หลักๆที่เราได้ทำไปด้วยนะอันนี้เราเพิ่งทำไปแล้วนะครับ
เกิดอะไรขึ้น ครับผม ครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราเริ่มจากภาพรวมของตลาดก่อนเนาะพี่เป้ง
อืมอืมถ้าเรา report performance ก่อนไหมพอร์ตลูกค้าเป็นไงบ้างอย่างนี้นี่
ได้ครับ
ถูกปะ
โอเคครับก็ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับเราเนาะพี่เป้งก็คือตลาดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสินทรัพย์หุ้นตราสารหนี้หรือว่า
อืม
REIT เนี่ยปรับตัวขึ้นทั้งหมดอันนี้คือข้อเท็จจริงก่อนครับผมทีนี้ถ้าเรามาดูย้อนไปไกลกว่านี้อีกนิดหน่อยเนี่ยในระดับกลุ่มสินทรัพย์เนาะคือต้องบอกว่าช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามี
อืมโดยภาพรวม ครับ อืม
action ใหญ่ๆเนี่ยก็คือการปรับ portion ของกลุ่มสินทรัพย์ก็คือเรามีการลดกลุ่มหุ้นมีการเพิ่มการลงทุนใน REIT มีการลงทุนในบอนด์เพิ่มขึ้นในช่วงแบบเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับก็
อ่าครับ
นับว่าแต่ละกลุ่มสินทรัพย์เนี่ยปัจจุบันก็ยังเป็นภาพเดิมอยู่หมายถึงว่าหุ้นเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีกว่ากลุ่มอื่นๆแล้วก็กลุ่ม
อืม
REIT กับกลุ่มบอนด์เนี่ยยังเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าไม่ฟื้นดีแล้วกัน
อืม year to date นี่ติดลบด้วยสองกลุ่มนี้ครับ
ใช่ครับยังติดลบอยู่นะครับโอเคครับส่วนใน part ของพอร์ตลูกค้าเราเนี่ยเราก็แบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆเนาะพี่เป้งกลุ่มหุ้นเนี่ยต้องบอกว่าเราอยู่ใน
อืม
strategy broad growth เนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วละแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกลุ่มที่ทำได้ค่อนข้างดีเนาะก็อย่าง
อืม
เราเราเนี่ยมีการโฟกัสลงทุนกลุ่มหลักๆเนี่ยอยู่สองกลุ่มก็คือกลุ่ม US Discretionary แล้วก็กลุ่ม
ครับ
Global Tech
ครับ
ส่วน part อื่นๆอย่าง Global Healthcare อย่างกลุ่มที่เป็น
Industrial
Industrial หรือว่ากลุ่มที่โฟกัสหน่อยอย่างแบงก์ขนาดเล็กใน US เนี่ย
อ่า
ก็เราได้มีการ take profit ออกไปละก็คือเราเราขายทำกำไรเรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ต้องบอกว่าปรับได้ขึ้นมามีทั้งมากกว่าแล้วก็น้อยกว่าค่าเฉลี่ยของตลาด
ครับ ครับแต่โดยรวมๆถ้าเกิดว่าพูดถึงภาพรวมก็คือไอ้หน้าหุ้นที่เราถือก็จะขึ้นพอๆกับตลาดไหมคุณน็อตหรือว่ามันน้อยกว่าหรือมันเป็นไงบ้างอ่ะ
โอเคครับก็จริงๆภาพรวมเนี่ยถ้าดูตัวใหญ่ๆที่เราถือต้องบอกว่า Global Tech เนี่ยปรับตัวขึ้นมามากกว่ามากกว่า เอ ซี ดับเบิลยู ไอ แน่นอนส่วนกลุ่ม US Discretionary เนี่ยช่วงเดือนที่ผ่านมายัง เรียกว่า underperform อยู่แล้วกันครับผมส่วนกลุ่มอื่นๆ เช่น Industrial Healthcare ที่คุณเป้ง
ยุโรปอ่ะยุโรปเป็นไงบ้าง
อ่า อ่ายุโรปยุโรปก็ต้องบอกว่าเราทำได้ดีกว่าเนาะเพราะว่ายุโรปเนี่ยช่วงเดือนที่ผ่านมารู้สึกจะบวก หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆขณะที่หุ้นโลกบวกประมาณ สี่
โอเค แล้ว year to date นี่หุ้นยุโรปนี่โอเคไหมหรือว่าเป็นไงบ้างนะครับ
ครับผม ก็ผมถือว่าโอเคนะครับยุโรป year to date เนี่ยบวกมาประมาณ เก้า ขณะที่หุ้นโลกเนี่ยบวกอยู่แค่ แปด นิดๆ ก็คือต้องบอกว่าเราชนะนิดหน่อยละกัน
เอ่อแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นนัยยะนะครับก็คือแปลว่าโดยภาพรวมก็คือขึ้นมาพร้อมๆกับหุ้นโลกโอเค
ใช่ครับ เกาะ ก็เดี๋ยวกลับมาที่กลุ่มกลุ่ม REIT หน่อยเนาะพี่เป้งกลุ่ม REIT เนี่ยต้องบอกว่าเราลงเป็นสอง part ใหญ่ๆ
อืม
part แรกเนี่ยคือ global REIT เราลงเรียกว่า performance เนี่ยสอดคล้องกับ REIT โลกอยู่แล้ว
อืมเพราะมันต้องยังไงก็ต้องเหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ ส่วนอีก part นึงเนี่ยจะเป็นกลุ่ม US REIT ที่เราเพิ่งลงมาได้ประมาณ สอง เดือนเต็มๆเนาะถ้านับ ก็ต้องบอกว่ากลุ่มเนี้ยช่วงที่ผ่านมาทำได้ดีกว่า เพราะว่าต้องบอกว่าเวลาที่ภาพรวมของตลาดเขามองมีความผ่อนคลายมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะทำได้ดีกว่าเป็นพิเศษ เพราะว่าดอกเบี้ยที่ตลาดโฟกัสหลักๆ ก็จะเป็นของเฟดเนาะแม้ว่าช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลาย ๆ ประเทศก็มีการลดดอกเบี้ยแล้วเหมือนกัน
อ่าลดดอกแล้ว
ครับผมส่วนกลุ่มบอลเนี่ยแน่นอนว่าถ้านับตั้งแต่ต้นปีเรา
ครับ
underperform แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าที่ Lief เนี่ยเราโฟกัสลงทุนไปที่กลุ่มบอลยาวที่เป็นพันธบัตรรัฐบาล
อืม
US
อืมซึ่งตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะลดดอกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็จริงๆ ถ้าเอามุมมองตลาดเนี่ยเขาก็มองว่าน่าจะช่วงเดือน เก้า ครับพี่เป้ง
อืม
อันนี้mention ถึงตัว ซี เอ็ม อี Watch ทู เนาะก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ครับ
insert ภาพแปะไว้ให้ตรงนี้ โอเคครับ ทีนี้ในมุมมองของเราเนี่ยเราก็ยังมองว่าดอกเบี้ยน่าจะลดอยู่ดี เราก็เลยเลือกโฟกัสลงในกลุ่มบอลระยะยาว โดยเฉพาะของ US เนี่ยเป็นกลุ่มพันธบัตรเนี่ย credit rating ดีให้ยิวสูง คือบอลยาวต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้ถ้าเทียบกับบอลสั้นเนี่ยยิวต่ำกว่าประมาณเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่เป้ง แต่ว่า
อืม
หลังๆมาเนี่ย spread ที่ห่างก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า แค่นั้นเองครับเราก็ต้องบอกว่ากลุ่มนี้ตั้งแต่ต้นปียังทำได้แย่กว่า
ครับ
แล้วก็ช่วงเดือนที่ผ่านมาพอตลาดทรงจะผ่อนคลายนิดหน่อยเนี่ยก็เลยเป็นเดือนที่เราทำได้ดีกว่าชัดเจน
อ่า
อย่างในในพอร์ตเราเนาะกลุ่มตัวบอลยาวที่เราถือเนี่ยบวกเกือบ
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ขณะที่บอลโลกเนี่ยบวกอยู่เปอร์เซ็นต์กว่าเท่านั้นเอง
โอเค
ครับผม
ซึ่งเราก็มีความคาดหมายว่ามันจะเป็นแบบนั้นในช่วงที่เฟดลดดอก
ใช่ครับ
ถูกไหมแต่ในระหว่างนี้ก็คือเดือนที่ผ่านมาก็เรียกว่าฟลุกถูกป่ะเอาจริงๆก็คือยังยังไม่มีการลดดอกเกิดขึ้นนะครับเราไม่ได้มีความคิดว่าเราจะต้อง
<chuckles> ใช่ครับ
outperform ในช่วงนี้เลยเราอะ expect จริงๆคือณตอนที่เฟดลดดอกเบี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ในระหว่างนี้มันด้วยความบังเอิญว่าเขา expect ว่าดอกเบี้ยที่ลดมันก็เลยดอกเบี้ยจะลดนะก็เลยทำให้ outperform เท่านั้นเองแต่ว่าจริงๆยังไม่เกิดขึ้น
ครับต้องต้องเรียกว่าระยะสั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับมุมมองตลาดเพียวๆเลยถ้าการที่เราทำได้ดีกว่าหรือแย่กว่าในบางช่วงเนี่ยอาจจะยังวัดไม่ได้ซะทีเดียว
ครับ
ก็ต้องบอกว่าถ้า ในช่วงที่เฟดเริ่มลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยเรายังไม่ outperform เนี่ย ต้องถือว่าเรามองผิดละ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเขาลดดอกเบี้ยแล้วก็ทิศทางยังไปในที่ไปในทางที่ว่าบอนด์เราบวกเยอะกว่าประมาณเท่าสองเท่าเนี่ยด้วย duration เนาะต้องบอกว่าบอนด์โลกอยู่ประมาณ หกเจ็ด ปีเท่านั้นเองของเราถือตอนเนี้ยอยู่ประมาณยี่สิบสี่ปีนะครับก็ถ้าลดดอกแล้วไม่ outperform เนี่ยต้องบอกว่าเรามองผิด
ผิดปกติแล้ว
ผิดปกติใช่ครับโอเคครับ
แต่ในระหว่างนี้ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าตราสารหนี้เราจะ outperform บางเดือน underperform บางเดือน ถ้าตราบใดที่อัตราดอกเบี้ยอยู่คงที่จริงๆก็คือโชคดีหรือโชคร้ายแค่นั้น
ใช่ครับ
นะไม่ได้เกี่ยวอะไรไม่ได้เป็นสาระนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ต้อง concern ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องที่เราจับตามองตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับดอกเบี้ยเป็นหลักถูกไหมแล้วมีเรื่องอะไรอย่างอื่นอีกไหมคุณน็อต
ก็จริงๆหลักๆเรา เรียกว่ามองหลายเรื่องแล้วกันครับพี่เป้งหมายถึงว่าเราไม่ได้มองแค่ factor ของดอกเบี้ยอย่างเดียวแต่ว่าเราด้วย strategy ปัจจุบันที่เราพยายามลงทุนให้ได้ประโยชน์จากการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย factor หลักๆที่เรามองมันก็จะเป็นเรื่อง
อืม
ที่เป็นปัจจัยที่เขาเขาเรียกว่า นำมาสู่การตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยเนาะไม่ใช่ว่าเรามองแค่ดอกเบี้ยเลยจะเพิ่มหรือจะลดเราพยายามหาปัจจัยแวดล้อมมาดูว่าโอเค ข้างๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งตลาดแรงงานเรื่องเงินเฟ้อหรือว่าปัจจัยหลักๆที่ธนาคารกลางสหรัฐเขาดูเนี่ยเป็นเรื่องอะไรแล้วเราก็พยายาม predict สิ่งเหล่านั้นเนาะจาก actual data ที่มันเกิดขึ้นครับผมก็หลักๆก็จะมีเรื่องของเงินเฟ้ออยู่แล้วแน่นอนอันนี้เป็น
อืม
priority หลักที่เขาขึ้นดอกเบี้ยตั้งแต่แรกสองก็จะเป็นตลาดแรงงานครับที่เขาพยายามทำ
ครับ อืม
soft landing เนาะเขาเรียกว่า พยายามลดเงินเฟ้อโดยที่ไม่ให้กระทบกับเศรษฐกิจจนเละเทะก็คืออยากให้เงินเฟ้อลงด้วยแล้วก็เศรษฐกิจไปต่อได้ด้วยนะครับก็จะเป็นสอง
อืม
factor นี้หลักๆครับผมทีนี้
แล้วตอนนี้เงินเฟ้อเป็นไงมั่ง
เดี๋ยว เงินเฟ้อเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าตั้งแต่เฟดขึ้นดอกเบี้ยมาเราเห็นภาพของการทยอยชะลอตัวลงเนาะอันนี้อันนี้เราพูดถึงสหรัฐนะครับต้องบอกว่าอย่างยุโรปเนี่ยตอนนี้เขาขึ้นดอกเงินเฟ้อก็ลงเหมือนกันอย่างบางประเทศเนี่ยปรับลงแล้วอย่างล่าสุดก็ อี ซี บี เนี่ยมีปรับลดดอกเบี้ยแล้วเหมือนกันนะครับ
อ่า เพิ่งประชุมเมื่อเท่าไหร่วันพฤหัสปะ
ใช่ครับพฤหัสที่ผ่านมาเนาะ
พฤหัสที่แล้วโอเค
โอเคครับก็ก็ ก็จะเห็นว่า อ่าประเทศเพื่อนบ้านรอบๆเนี่ยเริ่มเริ่มส่งสัญญาณที่ดีสำหรับเราแล้วละกันก็คือเงินเฟ้อ ที่สูงขึ้นในช่วงที่มันผิดปกติเนาะจริงๆเงินเฟ้อต้องบอกว่ามันเกิดมามัน spike จริงๆเนี่ยตอนที่เป็นโควิด ที่ supply chain เนี่ย วุ่นวายทั้งโลกเลยแล้วก็เดี๋ยวมีฝั่ง supply ที่ shortage ไปบ้างหรือว่า demand ที่พุ่งกลับมาสูงมากๆซึ่งเรื่องพวกนั้นเนี่ยปีสองปีที่ผ่านมาเราเห็นว่ามันแทบจะปกติละแต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้หายไปพร้อมกับแบบโอ้เปิดกลับมาปุ๊บหายไปทีเดียวนะครับเพราะว่า supply chain เนี่ย มันก็ฝั่งผู้ผลิตเนี่ยยังไม่ฟื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนหรือว่าฝั่งผู้บริโภคเนี่ยก็ยังมีความต้องการสินค้าบางประเภทที่ อ่ามากกว่าปกติหรือว่าบางประเภทก็น้อยกว่าปกติอยู่ยิ่งมีปัจจัยอย่างเรื่องสงครามอะไรต่างๆแทรกซ้อนเข้ามาที่ทำให้แบบ
อืม
เกิดความกังวลเนาะคือกระทบจริงก็ส่วนหนึ่งนะหรือว่าความกังวลที่ทำให้ราคาพลังงานสูงขึ้นเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่ง ครับก็จะเห็นว่า อ่าในปัจจุบันเนี่ย ปัจจัยต่างๆ มันเริ่ม lead มาสู่ทางที่ว่าโอเคเงินเฟ้อน่าจะลงต่อแหละ เรื่องเงินเฟ้อเนี่ยปีสองปีมานี้จาก peak เก้าจุดหนึ่ง เนี่ยลงมาปัจจุบันรู้สึกจะ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ละ
อืม
คือคือถ้าพูดกันเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ยังมีความกังวลอยู่เนาะพี่เป้งที่ว่ามกราเราเห็นเงินเฟ้อ สามจุดหนึ่ง กุมภาเราเห็น สามจุดสอง
อืม
มีนาเห็น สามจุดห้า มันมันแบบเป็นทิศทางที่แบบขึ้น
เหมือนขึ้นขึ้นต่อกันสองเดือนงี้
<laughs> ใช่ครับ แต่ว่าพอมาเดือนล่าสุดกลับมาที่ สามจุดสี่ เนี่ยเราก็มีความสบายใจมากขึ้นแล้วกันว่าโอเคทิศทางมันไม่ได้จะขึ้นขึ้นขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะเพราะว่า
อืมอืม อืมในขณะที่ค่าเช่าก็ลงต่อเนื่องนะไอตัวตัวหลักของเงินเฟ้อก็ยังลงต่อเนื่อง
ใช่ครับ
core inflation ก็มีแนวโน้มที่จะลงต่อเนื่องแล้วก็
ใช่ครับ
ไม่น่ากังวลเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวเรา insert ภาพให้ดูเนาะต้องบอกว่าปัจจัยหลักๆที่มันทำให้เงินเฟ้อ sticky อยู่ตอนเนี้ยที่มันยังเหนียวแน่นอยู่อะส่วนใหญ่มันมาของมาจาก part ที่เป็น rental ก็คืออ่าค่าเช่าบ้านเนี่ยแหละ หรือว่ากลุ่มที่เป็นเขาเรียก auto insurance เนาะพวกประกันรถเนี่ย ซึ่งเหมือนพี่เป้งก็เคย mention ไปแล้วว่า จริงๆ ไอ้ part ที่เป็นประกันรถเนี่ย มันมาจากการที่ อี วี ออกมาแล้วประกันเนี่ยมันค่อนข้างสูง
อืม
ส่วน shelter เนี่ยมันเป็นอะไรที่ส่วนใหญ่มันจะลงช้ากว่าปกติอยู่แล้ว ถึงว่าค่าเช่ามันมันไม่ใช่ว่าวันนี้เราขายไข่เจ็ดบาท พรุ่งนี้เราจะลดราคาได้เลย ส่วนใหญ่ contract เนี่ยมันเป็น contract ที่ยาวอย่างน้อยๆก็ต้องสามเดือนปีหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ delay กว่าตัวอื่นๆแล้วกัน แต่ว่าทิศทางของเขาเนี่ยก็ชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นภาพที่เราเห็นที่เราสบายใจนะครับ
อืม อืม
แล้วฝั่งตลาดแรงงานนี่ข้อมูลเป็นยังไงบ้างครับพี่เป้ง
ก็ล่าสุดนะครับ อันนี้ก็เอ่อต้องบอกว่าไอ้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยณเวลาที่เรากำลังอัดวิดีโออยู่เนี่ยวันที่สิบเนี่ย
ครับผม
ไอ้ตัวเลขเงินเฟ้อของเดือนพฤษภาคมยังไม่ออก มันออกวันที่สิบสองนะครับ
ครับผม
ซึ่งก็คือวันพุธหรือว่าพฤหัสเช้าเราถึงจะรู้ใช่ป่ะ
ครับผม
แต่ว่าไอ้ตัวเรื่อง payroll อ่ะเหมือนมันออกแล้ว
ครับ
นะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ออกมาว่าเออไอ้ private ไอ้การ hiring ที่ non farm ทั้งหลายเนี่ยสูงกว่าที่คิด คือตอนแรกเขากะกันอยู่ว่าน่าจะอยู่สักน่าจะเริ่มลงแล้ว
ครับผม
น่าจะอยู่สักประมาณแสนห้า
ครับผม
ตำแหน่งแสนห้าคนนะครับ แต่ตอนนี้มันออกมาเป็นสองแสนเจ็ดนะครับ ซึ่งก็คือสูงกว่าที่คาดพอสมควร
ก็คือวันวันนั้นนี้ตลาดแบบ
เออตลาดนี้แบบ drop เลยนะครับ
ดิ่งเลยนะครับ
ก็พอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว unemployment rate เนี่ยก็เริ่ม tick ขึ้นมานะนะครับตอนนี้แตะ
ครับ
สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ละนะครับงั้นจากมุมมองที่เรามองเนี่ยคือต้องบอกว่าในทุกๆ indicator นะ ก็คือหมายถึงทั้งเงินเฟ้อก็ดีการจ้างงานตำแหน่งงานว่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอาจจะมี conflicting message กันบ้าง
ครับ
เนี่ยนะคือคือไม่ได้หมายเราผมกำลังจะสื่อว่าเลขมันอาจจะไม่ได้บอกว่าลงทุกอันหรือลงอยู่ตลอดนะครับ
เลขมันไม่ relate กันเท่าไหร่ ครับ
แต่โดยภาพรวมเนี่ยสมมติเราดูดูหลายๆเดือนต่อกันเนี่ยเราเห็นเทรนด์ส่วนใหญ่เนี่ยไปในทิศทางที่ลงเนี่ยเราก็ยังมีความสบายใจอยู่นะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าตัวเลข
ครับผม ครับ
payroll ที่ออกมาเนี่ยลดลงหรือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยด้วยเรายิ่งสบายใจถูกปะมันก็ยิ่งฟิตกับโจทย์ฟิตกับพอร์ตลูกค้าเรามากขึ้นไปอีกแต่ถ้าเกิดว่ายังเนี่ยถามว่าเราถึงกับซีเรียสตกใจไหมก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะตัวเลขพวก
ครับ
core inflation ยังลงอยู่เราก็ยัง
ครับผม
happy ตำแหน่งงานว่างที่เปิดยังทยอยลงอยู่เราก็ค่อนข้าง happy นะครับดังนั้น Payroll ก็ยังไม่ค่อยดีแล้วกัน คือตัวเลขเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขถ้าเอาเดือนเมษนะ
ครับ
ยังไม่ค่อยดี
คือต้องบอกว่าถ้าถ้าดู inflation เนี่ยมาในทางที่เราคิดละ
อืม แต่
ลงอย่างต่อเนื่อง
เออ
โดยเฉพาะ core inflation ที่ลงต่อไอตัว inflation ทั่วไปเนี่ยอาจจะมี
อืม
spike ขึ้นบางเดือนจาก
ใช่
ความตกใจก็ตามหรือว่าอ่า
จากพลังงานนะครับ จาก
ครับผม
อะไรบ้าง แต่ว่าโดยรวมๆเนี่ย ถ้าเกิด overall trend ระยะยาวเนี่ย เรายัง happy อยู่
แต่ตลาดแรงงานเนี่ยจริงๆ
นะครับ แรงงานอาจจะยัง strong อยู่อ่ะแต่เราก็ยังเห็นไปในทิศทางที่ดี
ครับ เราเราเริ่มเห็นสัญญาณเนาะพี่เป้งหมายถึงว่า
นะครับ อืม
แรงงานเนี่ยถ้าถ้ามองเป็นภาพใหญ่คือดูเลยว่าคนตกงานกี่คนเนี่ยภาพมันอาจจะยังแบบร้อนแรงมากๆ แต่ถ้าเราดูไปที่อุปสงค์ของแรงงานเนาะความต้องการเนี่ยอย่างเช่นตำแหน่งงานที่เขาเปิดรับใหม่หรือว่า
อืม
wage inflation อย่างค่าแรงเงินเฟ้อเงินเฟ้อในส่วนค่าแรงเนี่ยเราจะเห็นว่าเดี๋ยวผม insert ให้ดูนะครับ
อืม
ก็คือถ้าดู mean ยาวๆหน่อยสักห้าสิบปีเนี่ยเฉลี่ยกลับมาเนี่ยเข้าเข้าใกล้
อาๆครับ
mean มากๆละไอตัวที่เป็นเงินเฟ้อค่าแรงเนาะมันก็บ่งบอก
ใช่
เหมือนกับว่าปกติเนี่ย ถ้าเราต้องการแรงงานมากๆเนาะพี่เป้งเราก็ให้เงินจูงใจให้เงินเยอะๆ
ครับ
เพื่อให้แรงงานเนี่ยเลือกเข้ามาทำงานกับเราเร็วๆ หรือว่า
ครับ
เปิดเยอะๆเลยเปิดตำแหน่งเยอะๆ ลง Job Thai JobDB เนี่ยสิบยี่สิบร้อยตำแหน่งเลยเนี่ย
อืม
ตอนนี้ตัวเลขพวกนั้นอ่ะมันเริ่ม drop ลงละ มันหมายถึงว่าเราเริ่มเห็นภาพของฝั่งนายจ้างที่เขาเริ่มแบบโอเค ฉันไม่ต้องจูงใจเธอมากละ
อืม
ไม่ต้องเปิดรับอะไรให้ฟุ้งเฟ้อขนาดนั้น มันก็เป็นหนึ่งในสัญญาณที่โอเค
ๆใช่ๆ
แม้ภาพรวมจะร้อนแรงอยู่ แต่ว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่า
อืม
ความต้องการมันลดลงครับผม
ใช่ครับแล้วก็ในถ้าตราบใดที่ภาพรวมมันยังไปในทิศทางที่ชะลอตัวลงเนี่ยพวกเรา happy
ครับ
ยังไม่ได้มีอะไรต้องเป็นกังวลนะครับสำหรับลูกค้าลูกค้าบางท่านที่สมมุติว่าถ้าฟังข่าวแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีเอ้ยความกังวล payroll ตัวเลขออกมาสูงหุ้นตกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ก็ขอให้ทำใจสบายๆคือไอ้ระยะสั้นเนี่ยไอ้ตัวเลขทุกตัวเลขแต่ละเดือนที่มันออกมาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะมี conflicting message กันบ้างนะครับแต่ในระยะยาวแล้วตราบใดที่
ครับ
overall trend เนี่ยมันไปในทิศทางที่เป็นการชะลอตัวลงอยู่เนี่ยก็ควรที่จะสบายใจได้นะครับไม่ได้มีอะไรที่ต้องรู้สึกแบบเป็นกังวลไปนะแล้วก็
ครับ ก็คือครับ
ในประเทศรอบๆอ่ะก็อย่างที่บอกว่านอกเหนือจาก US เนี่ยยุโรปแคนาดาสวีเดนสวิสก็เริ่มมีการลด interest rate บ้างแล้วนะครับคือมันมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะที่แบบ
ครับผม ลดดอก ครับ เราจะเดาว่าเขาจะลงเรืองเดือนไหนเป๊ะๆเนาะ
เออมันจะ ลงเดือนไหนเนี่ยเราเราไม่แม่นขนาดนั้นนะครับแต่ overall ตราบใดที่
ครับผม
direction มันไปในทิศทางที่ถูกเนี่ยเราก็ยังคิดว่าพอร์ตลูกค้าเราเนี่ยค่อนข้าง happy ก็เลยเป็นที่มาของการที่เราทำการปรับพอร์ตไป
งั้น
ปรับพอร์ตเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณน็อต
โอเคครับ ก็หลักๆเนาะเรามองเป็นภาพ asset class ก่อนละกัน ก็คือหมายถึงว่ากลุ่มสินทรัพย์เนี่ย
อืม
ช่วงเดือนที่ผ่านมาเราปรับอะไรบ้าง คือก่อนหน้านี้ที่ผม mention ไปคือเรามีการเพิ่ม REIT กับตราสารหนี้มา ประมาณหนึ่งละประมาณ
อืมอืม
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะของพอร์ต
อ่าอ่า REIT เนี่ยเอามาก่อนหน้านี้นะ REIT มันจะเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะแล้วก็ตราสารหนี้
ครับผม
สามสิบ นะครับสำหรับสำหรับลูกค้าที่เป็น
ใช่ครับ
moderate นะครับ
ครับ ทีนี้ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราก็พอสัญญาณมันชัดขึ้นเนาะพี่เป้ง คือเงินเฟ้อก็ยังลงอยู่
อืม
เงินเฟ้อทั่วไปก็กลับหัวมาลงแล้วเหมือนกันแล้วก็ตลาดแรงงานเนี่ย
อืม แต่ยิวดันสูงขึ้นนะ
ซิก แต่ <laughs> ยิวนั้นสูง
ตอนที่เราปรับเออแต่ยิวดันสูงขึ้น
ใช่ครับ ก็คือต้องบอกว่าราคาสินทรัพย์มุมมองตลาดตอนนั้นเนี่ย ตกใจมากเลย bond yield นี่ก็ปรับตัวสูงขึ้น ขณะที่ fundamental หมายถึงในแง่ของ economic เนี่ย เรายังไม่เห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะว่าเงินเฟ้อจะกลับมา spike นะ ตลาดแรงงานจะแบบ
อืม
demand พุ่งอะมันสูงมากๆ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราเพิ่มการลงทุนในกลุ่มสินทรัพย์ที่เป็นบอนด์เนาะ โอเคครับ ก็เรามีการ take profit กลุ่มหุ้นออกไปด้วย ต้องบอกว่ากลุ่มหุ้นถ้านับตั้งแต่สิ้นปีก่อนเลยเนี่ยแรลลี่มาตลอดก็คือขึ้นไม่หยุด
อืม
เราก็มองว่าโอเค ในเมื่อของเราเนี่ยก็ขึ้นพอๆกับ mean นะ แล้วก็อาจจะมีขึ้นได้มากกว่าโดยโดยภาพรวมเนาะที่เป็นกลุ่มหุ้น เราก็ take profit เขาซะ แล้วก็ลดสัดส่วนลงมาในช่วงนี้ แล้วก็เพิ่มกลุ่มที่เรายังมองว่ามัน under value อย่าง long term bond ครับผม
อืมแล้วเพิ่มเพิ่มเท่าไหร่อะครับคุณน็อตสัดส่วนเพิ่มเยอะไหมจากผมว่าบอลสามสิบแต่เดิมตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วครับ
โอเคครับ อ่า ตอนนี้เราเพิ่มเป็น ห้าสิบ
โอ้โห
ครับผม ก็คือต้องบอกว่า
ตั้งใจมาก โอเค
จริงๆ จริง ๆ มันอาจจะดู extreme มาก ๆ นะพี่เป้ง แต่ว่าบอนด์ที่เราเลือกเนี่ยหนึ่งคือเครดิต credit rating เนี่ย ผมก็ไม่คิดว่าเราหาที่ดีกว่านี้ได้แล้วนะ ในโลกก็คือเป็นพันธบัตรรัฐบาล US เนาะ อันนี้เรื่องแรก
อืม
สองก็คือเดี๋ยวผม insert ข้อมูลให้ดูนะครับ ข้อมูลเนี่ยบอกว่า yield ปัจจุบันเนี่ย อยู่ในระดับที่ถ้าเทียบปีก่อนหรือปีสองปีก่อน หรือแม้กระทั่งสิบปีก่อนเนี่ย มันอยู่ในขอบมันมันก็จะมียิวขอบที่เป็นขอบบนขอบล่างแล้วก็ค่าเฉลี่ยเนาะตอนนี้เราอยู่ช่วงที่ยิวแบบสูงมากๆ เมื่อเทียบกับอดีต หมายถึงว่าเราลงตราสารหนี้ตอนนี้เราได้ยิวแบบมากกว่าค่า mean แบบ
อืม
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ ขณะที่ถ้าเรายังมองว่าเฟดน่าจะลดดอก มันก็เป็นจังหวะที่ควรเข้าไป take yield ที่สูง แล้วก็ลงทุนในเมื่อ credit rating ดีแล้วเนี่ย ก็อาจจะไม่ต้องมีความกังวลด้าน default
อ่าเศรษฐกิจจะไม่ดีอะไรก็ช่างมันถูกไหมหมายถึงว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรยังไงบอลก็ไม่ได้
ครับผม ใช่ครับ
default นะครับ
ครับ ซึ่งมันมันมันก็จะต่างจากการลงทุนใน REIT นิดนึงเนาะพี่เป้ง เพราะว่าสมมติถ้าเศรษฐกิจไม่ดีจริงนะ ไม่ดีแบบแย่เลยเนี่ยอ่าอสังหาภาพรวมหรือว่ากลุ่ม REIT เนี่ยก็อาจจะงดการจ่ายปันผลไป หรือว่ามีการลดได้แต่กลุ่มที่เป็นตราสารหนี้เนี่ยตราบใดที่เขาไม่
อืม อืม
default เนาะแล้วก็สมมติเศรษฐกิจมันเละเทะจริงๆเนี่ยก็ยิ่งมีแนวโน้มที่เขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการอ่าผ่อนคลายนโยบายทางการเงินหรือว่า
อืมแล้วคนก็จะหนีมาถือบอลถูกไหมอ่าในเวลานั้นก็ยิ่งดีไปอีก
ใช่ครับ ก็ก็ เราก็เลยมองว่ามันเป็น opportunity ที่ดีแล้วกันช่วงที่ผ่านมา เราก็เลยเลือกเพิ่มกลุ่มสินทรัพย์บอนด์ครับผม
โอเคงั้นแปลว่าตอนนี้หุ้นเราก็จะเหลือสักประมาณ
โอเคครับ ประมาณ ยี่สิบหก
โอเคแล้วก็มีรีดสิบสิบ
อ่าแล้วก็ REIT ประมาณสิบเก้า นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นบอนด์แล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะเป็นส่วนที่เราใช้ป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน
โอเคเอาแล้วเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้เป็นไงบ้างอ่ะคุณน็อต
ครับผม ก็ต้องบอกว่าจริงๆ อยู่ในระดับที่ สูงมากนะต้องบอกเงินเงินบาทอ่อนค่ามากแล้วกันครับก็คือเราจะเห็นตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราคิดว่าควรจะแข็งกลับมาประมาณนึงละหมายถึงว่าบาทเนี่ยไม่น่าจะอยู่ค้างสักสามหก สามเจ็ดนานๆเนาะปัจจุบันเราก็จะมีการ hedging ที่มากกว่าช่วงปกติเป็นพิเศษ
ครับ
ก็คือ hedging เกือบจะทำทำให้ได้มากที่สุดในใน portion ที่เป็น ยู เอส ดี เนี่ยเรา hedging ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้
ครับผม
โอเค
ใช่ครับเรา
ครับ ก็คือแสดงว่าช่วงนี้เราเห็นว่าบาทอ่อนเป็นพิเศษ
เรามองว่าบาทควรจะแข็งลงมา
ถ้าเกิดว่าบาทแข็งกลับขึ้นมาลูกค้าเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเราก็เลย hedge เยอะเป็นพิเศษช่วงนี้โอเค
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าบ้านเราอะธปท.หรือกนง.เนาะเขาก็ไม่ได้มีการปรับขึ้นหรือปรับลงอัตราดอกเบี้ยแต่อย่างใดซึ่งเรามองว่าสมมติเศรษฐกิจมันแย่จริงนะครับก็มีแนวโน้มที่เขาจะปรับเหมือนกันแหละแต่ในเมื่อเรามองเฟดเนาะฝั่งของเฟดเนี่ยเขาน่าจะลดมันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเงินบาทในช่วงข้างหน้าด้วยเหมือนกันหมายถึงว่าถ้า
ครับ
compare yield กันแล้ว yield US มันลดลงมาเนี่ย yield บ้านเราต้องบอกว่ามันไม่ได้ขยับแบบศูนย์ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเขาขึ้นลงรุนแรงขนาดนั้นเนาะการ
อืม
แต่เรามองว่า US เนี่ยน่าจะลด yield อย่างต่อเนื่องเพื่อกลับไปสู่ mean เนี่ยในเมื่อ gap ของ yield มันมีโอกาสที่จะแคบลงเนี่ยผมคิดว่าเงินบาทก็ควรจะแข็งค่าขึ้นมากลับหรือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยกลับมาอยู่ที่ mean ที่ประมาณสามสิบสี่บาทสามสิบสามบาทประมาณนี้ครับ
อืมอืมงั้นเราก็เลยจะ
ครับผม
hedge position เยอะๆแบบนี้ เป็นสัดส่วนที่เยอะแบบนี้ต่อไปตราบใดที่
ใช่ครับ
exchange rate มันค่อนข้าง extreme ถูกไหมครับ ประมาณสามสิบหกกว่าสามสิบเจ็ด
ใช่ครับ
เราก็จะมีแนวโน้มที่จะ hedge ค่อนข้างเยอะ
ครับคือคือถ้าทำข้อมูลเท่าที่เราไปทำมาเนาะพี่เป้งย้อนหลังไม่ว่าจะสิบปียี่สิบปีผ่านต้มยำกุ้งหรือเปล่าเนี่ยการที่เงินบาทอยู่ใน
นะครับ
range ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเนี่ยมันแบบเกินหนึ่ง เอส ดี บางทีขึ้นไปแตะสอง เอส ดี ด้วยซ้ำนะครับคือมันเป็นเคสที่เรามองว่ามัน extreme มากแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะกลับไปสู่ mean เนี่ยในเวลาประมาณไม่เกินสามปีเท่านั้นเองเราก็เลยมองว่าโอเคถ้าไม่ได้มีปัจจัยที่เหมือนว่าต้มยำกุ้งเนาะตอนนั้นที่เราไป
อืม
fix rate แบบพยายามแบบตึงค่าเงินไว้อะไรอย่างเงี้ยพอเงินบาทมันลอยตัวมันก็ควรจะกลับไปสู่ mean ครับผมมันไม่ได้มีนโยบายอะไรแปลกๆเหมือนช่วงต้มยำกุ้ง
โอเค ครับ
นะครับ
อันนั้นก็เป็นสรุปคร่าวๆของ Monthly ของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับผม
สรุปแล้วก็คือลูกค้าควรต้องกังวลไหมเนี่ย
ก็ผม
หรือต้องดีใจไหมในเมื่อ performance ดีเป็นพิเศษ
ผมคิดว่าควรกังวลไหมเนี่ยอาจจะในระยะสั้นบางท่านอาจจะกังวลแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยเรามองว่ายังไม่ควรกังวลครับผมเพราะว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยมันก็ยังเป็นไปในทิศทางที่สอดคล้องกับมุมมองของเราอยู่ส่วนควรจะดีใจไหมเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวถ้าเริ่มลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยเราค่อยดีใจพร้อมกันตอนนั้นดีกว่านะครับ
<laughs> โอเค
ครับผม
เข้าใจครับ
ก็มีเรื่องพูดประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยว Monthly Report เดือนนี้เนี่ยขอจบไปที่เท่านี้นะครับถ้ามีคำถามหรือว่ามีอะไรที่เรายังไม่ได้ mention ถึงแต่ว่าคุณลูกค้าอยากรู้อยากทราบเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวเราพยายามตอบคำถามให้ได้ครบถ้วนภายในเร็วที่สุดหรือไม่ก็ Monthly Podcast เดือนหน้านะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณพี่เป้งครับ
ขอบคุณนะครับ ครับดีครับ
สวัสดีครับ